จ๊ะเอ๋ สวัสดีค่ะ ขวัญใจ Style วันนี้นะคะ จะพาทุกท่านมาดูธีมงานนะคะ Banado นะคะ เมื่อกี้ที่เห็นไปแล้วเนาะ บานาคือกล้วย โดคืออะโวคาโดนะคะ นี่เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกับน้องโดกันนะคะ ว่านวัตกรรมที่ขวัญใจ Style เนี่ยได้ทดลองและวิจัยมาเกี่ยวกับเรื่องของอะโวคาโดเนี่ยทำอะไรได้บ้างนะคะแล้วในช่วงท้ายก็จะได้คุยกับพี่พึ่งด้วยนะคะ พี่พึ่งก็จะมาพาพวกเราไปดูเรื่องของ banana แปรรูปกล้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆดีกว่าว่าวันนี้ผลิตภัณฑ์ของขวัญใจ Style มีอะไรบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะในงานวิจัยเองที่เราทำเนี่ยจะเป็นการที่ ส่งเสริมให้ชาวสวนนะคะที่อำเภอปากช่องเองนะคะ ได้มา สกัดน้ำมันอะโวคาโดนะคะ โดยที่เราได้ถ่ายทอดเทคโนโลยีเหล่านี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็เอามาทำเป็น เครื่องสำอางนะคะเครื่องสำอางเนี่ยตัวนี้อันแรกเลยอาจจะเคยเห็นที่ขวัญใจ Style เคยให้ดูก็คือโลชั่นโลชั่นตัวนี้นะคะ เราได้ส่งเสริมให้กลุ่มวิสาหกิจชุมชนผลิตภัณฑ์อะโวคาโดอำเภอปากช่องนะคะ ได้เอาตัวของน้ำมันอะโวคาโดมาใส่ลงในโลชั่นตัวนี้ใช้ดีมากๆเลยค่ะขวัญใจ Style confirm เพราะว่าตัวนี้มันทำให้ผิวเรานุ่ม แล้วก็มีวิตามินอ e ค่อนข้างสูงเลยนะคะ ตัวนี้อันแรกเลยนะที่ใช้กันเป็นประจำอยู่แล้วที่เห็นนะคะ อีกอันนึงก็คือลิปบาล์มนะคะ บอกแล้วนวัตกรรมของน้ำมันอะโวคาโดนะคะ ในลิปบาล์มหนึ่งแท่งตัวนี้นะคะ จะมีน้ำมัน เท่ากับ อะโวคาโดหนึ่งผลเลยนะเห็นไหมใส่เข้าไปได้ไงไม่รู้นะแล้วบอกเลยว่าใช้ได้ดีมากๆ เพราะว่าใช้เป็นปีก็ไม่หมดนะคะ เพราะว่าจริงๆใช้ทุกวันนะคะแล้วทำให้เราปากเราไม่ค่อยแห้งนะ อันนี้ นะของกลุ่มวิสาหกิจชุมชน Allvocado เหมือนกันนะคะ อีกอันนึงนะคะก็คือ body spray body spray ก็คือการนำเอาน้ำมันอะโวคาโดนะคะผสมลงไปใน body spray ทำให้กลิ่นหอมเวลาที่เราหลังจากอาบน้ำเนาะหลังจากอาบน้ำไปเนี่ยทำให้ รู้สึกสดชื่นมีกลิ่นหอมนะคะ ตัวนี้ body spray นะคะ สิ่งที่ขวัญใจ Style แนะนำให้กับเกษตรกรอีกอันหนึงก็คือเวลาที่ใครที่มาอบรมที่สถานีวิจัยปากช่องนะคะ ก็จะมีการทำสเปรย์แอลกอฮอล์ผสมน้ำมันอะโวคาโดแบบนี้ นะคะ มีการสอนตัวนี้ใส่น้ำมันอะโวคาโดเข้าไปสเปรย์ตัวนี้ดียังไงนะคะ ก็คือเวลาที่เราใช้สเปรย์มากๆ มันจะค่อนข้างที่จะมันจะมือแห้งเนาะเมื่อฉีดสเปรย์ตัวนี้ที่มีการผสมของน้ำมันอะโวคาโดเข้าไปทำให้มือเราชุ่มชื้นแล้วก็มีกลิ่นหอมจากโรสแมรี่ด้วย เหมือนมาขายของแต่ไม่ได้ขายของนะคะ ตัวนี้อีกอันนึงนะคะ ล่าสุดเลยที่ขวัญใจ Style กำลังพัฒนานะคะ ก็คือสบู่ผสมน้ำมันอะโวคาโดเห็นไหม สวยมากเลยใกล้ๆนะคะ จะมี สบู่นะผสมน้ำมันอะโวคาโดตัวนี้นะคะกลิ่นจะเป็นกลิ่นข้าวหอมนะคะ แล้วเราก็พัฒนาสูตรเพื่อให้ และเวลาเราใช้ในการอาบน้ำหรืออะไรเนี่ยจะมีความชุ่มชื้นจากตัวน้ำมันอะโวคาโดผสมเข้าไปด้วยนะคะ สิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะ บอกแล้วว่า เราต้องการที่จะให้เกษตรกรนะคะ ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่ดีๆ หรือคนที่มาซื้อสินค้า อย่าลืมมาที่บูธนี้นะคะ สถานีวิจัยปากช่องนะ เราจะเห็น ผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ จาก Banado เดี๋ยวเราไปดูว่าพี่พึ่งนะคะเขาพาเราดูผลิตภัณฑ์อะไรต่างๆนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของกล้วยๆนะคะเราบอกเลยว่ามันอร่อยมากๆอ่ะ
สำหรับในส่วนของกล้วยนะคะ วันนี้เราก็จะมีนวัตกรรมใหม่ๆนะคะ ก็เริ่มจากการพัฒนาผลิตภัณฑ์นะคะ ในส่วนของนี่เลยค่ะ แป้งกล้วยน้ำว้าปากช่อง 50 อันนี้เราจะใช้กล้วยน้ำว้าดิบนะคะ มาหั่นนะคะ แล้วก็มาบดเป็นผงละเอียดนะคะ เริ่มแรกแล้วคือเป็นงานวิจัยเราจะไว้สำหรับชงดื่มนะคะบรรเทาโรคกระเพาะแล้วก็กรดไหลย้อนนะคะจากนั้น
แล้ว โรคมีพุงเยอะได้ไหมอะ
ใช่โรคมีพุงเยอะก็ทานแต่น้อยนะคะหลังจากนั้นก็มีการพัฒนาตัวผลิตภัณฑ์นะคะเพราะมีคนถามเยอะเลยว่าแป้งกล้วยเนี่ยเอาไปทำอะไรได้บ้างวันนี้
อ๋อทานแต่น้อยอ่ะ อ่ะ ทำอะไรได้บ้างอะพี่พึ่ง
เรามีขนมหรือเบเกอรี่นะคะ มาฝากทุกคนนะคะ อันแรกคือบราวนี่ค่ะ
ไหนอะ
ไปผิดที่นะคะ
โอ้ย
ตัวนี้เป็นบราวนี่ที่ทำจากตัวแป้งกล้วยน้ำว้าเลยนะคะ รสชาติช็อกโกแลตเข้มข้นมากนะคะ น้องๆนิสิตนะคะ ของคณะเกษตรนะคะ มาชิมกันแล้วทุกคนอร่อยมาก ตัวนี้นะคะเราไม่ได้ใช้แป้งอเนกประสงค์นะคะ หรือว่าแป้งที่สำหรับทำเบเกอรี่นะคะ เราก็คือใช้แป้งกล้วยน้ำว้าทดแทนแบบ 100% เลย
แป้งนี้นะ
นะคะ
โอ้ใส่ทำเป็นบราวนี่น่าอร่อยมากเลย
ถัดมาอีกตัวหนึ่งนะคะก็คือนี่เลยค่ะ เป็นคุกกี้นะคะ จากแป้งกล้วยน้ำว้าตัวนี้เหมือนกันนะคะ เราไม่ได้ใส่แป้งสาลีหรือไม่ได้ใส่แป้งอเนกประสงค์ใดๆเลย
อืม
นะคะแต่ว่าคุณสมบัติของเขานะคะ ก็คือจะได้รับประทานตัวแป้งกล้วยน้ำว้า 100% เลยนะคะ ที่สำคัญรสชาติของคุกกี้นะคะ ก็จะค่อนข้างอร่อยมาก เนื่องจากว่าเราใช้เนยแท้ๆก็จะมีเปิดซองออกมาจะได้กลิ่นหอมนะคะ ของตัวคุกกี้เลยที่สำคัญอีกอันนึงก็คือเป็นการต่อยอดการพัฒนาผลิตภัณฑ์
ตัวนี้ขวัญใจ Style confirm นะคะ
อีกตัวหนึ่ง
เพราะว่า
ชิมทุกรอบ
ชิมทุกรอบชิมทุกวันนะคะก่อนที่จะมาขายก็ชิมแล้วชิมอีกนะคะกว่าจะได้
ตัวนี้กว่าจะได้สูตรนี้นี่เราพัฒนาสูตรกันมาค่อนข้างเยอะนะคะ
อ่า
สำหรับตัวแป้งกล้วยยังไม่หมดเท่านี้นะคะ นี่มีอีกพันต้นแบบนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นการทำงานวิจัยร่วมกับทางวช.นะคะ เราได้รับทุนสนับสนุนจากทางวช.นะคะ ก็ทำเป็น
มีกล้วยน้ำว้า
เส้นหมี่นะคะ เป็นเหมือนหมี่โคราชค่ะ ที่ทำจากแป้งกล้วยน้ำว้าปากช่อง 50
ทำไมสีเป็นไงพี่พึ่ง
สีตัวนี้เป็นสีเอกลักษณ์ของตัวแป้งกล้วยน้ำว้าเลยนะคะ เมื่อไปโดนความร้อนก็จะเป็นสีแบบนี้ตัวนี้สามารถที่จะเอาไปผัดแล้วก็ไปปรุงได้เลย เดี๋ยวต่อไปเราจะมี ผลิตภัณฑ์นะคะ เมนูอาหารที่มาจากตัวเส้นหมี่จากแป้งกล้วยน้ำว้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวผัดหมี่โคราชหรือแม้แต่ยำหมี่นะคะ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของชาวตำบลกุดจิกมากกว่า 40 ปี เดี๋ยวติดตามรอชิมกันนะคะ
ใช่ เดี๋ยวขวัญใจ Style จะพาไปดูวิธีการทำเส้นหมี่แป้งกล้วยเนาะ
ค่ะ
คลิปหน้า
นอกจากนี้นะคะก็จะมีผลิตภัณฑ์ อันนี้ต้องบอกว่าเป็นไฮไลท์ของสถานีวิจัยปากช่องเลยนะคะ
อ่า ว้าว
เกี่ยวกับการแปรรูปกล้วยน้ำว้านะคะ นี่เลย ชาร์จพี่ฝนหยิบได้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นกล้วยกวนสูตรไม่เติมน้ำตาลหวานธรรมชาตินะคะ
กล้วยกวนมันก็มีทั่วไปพี่พึ่ง
ความแตกต่างแค่แพ็กเกจเริ่มแรกก็เห็นถึงความแตกต่างแล้วไม่ใช่น้ำพริกตุ้มนะคะอันนี้เป็นกล้วยกวนนะคะ
อืม อืม เออ น้ำพริกตุ้มเนี่ย น้ำพริกตุ้มจิ๋ว
รสชาติอร่อย เหนียวนุ่มแต่ว่าไม่ติดฟันนะคะ
อืม
นี่นะคะเราก็จะมีนี่ค่ะเป็นแพ็กเกจเป็นถุงนะคะจำหน่ายถุงละ55 บาทในงานพิเศษด้วยนะพี่ฝน2ถุง100 บาทเท่านั้นเอง
ว้าว แพ็กเกจ
สามารถลองไป
ใหม่ๆ
ซื้อรับประทานได้
บอกเลยขวัญใจ Style แนะนำเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่ะ
ถัดมาอีกตัวหนึ่งพี่ฝนยังไม่หมดนะคะเรา
ยังไม่หมดอีกเลย
ใช่ค่ะตัวสุดท้ายที่
กล้วยอะไรเยอะแยะเนี่ย
น้องใหม่ของเราที่นำมาเสนอในวันนี้นี่เลยเป็นกล้วยอบเป็นกล้วยน้ำว้าแท้ๆนะคะ
เออ
แบบเป็นกล้วยออร์แกนิกที่เราปลูกที่สถานีวิจัยปากช่องแล้วนำมาสไลด์แล้วก็อบนะคะ รสชาติก็จะเป็นรสชาติ
มันแข็งไหมอะ
เนี่ยแหละค่ะเราทำไมเราถึงทำเป็นสไลด์เป็นแผ่นแบบนี้ เพราะว่าปกติเราจะชินกับการกินกล้วยตากใช่ไหมแล้วบางคนบอกว่ากล้วยตากกินยากมากเลยต้องแบบกัดใช่ไหม
อ่า ได้
วันนี้เราทำแบบนี้มาให้ชิมนะคะถ้าใครมาที่บูธสถานีวิจัยปากช่อง
อืม ฟรี
ชิมฟรีเลยนะคะรสชาติหวานอีร่อยแบบนี้นะคะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือเป็นนวัตกรรมนะคะ
ฟรีฟรีฟรีฟร อ่า
การแปรรูปผลิตภัณฑ์จากกล้วยของสถานีวิจัยปากช่องเพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับเกษตรกรค่ะ
อ่า